ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาจะพา เอฟ ซี ทุกคน มาไหว้มาตามแนวทางของปู่ย่าไทรงามเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาปู่ย่าไทรงามให้เป็นห้าสองศูนย์นะคะ ขอวันพุธแต่ว่าไปออกสามตัวเนาะค่ะสามตัวเลยวันศุกร์นะคะ ของวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะ เลขเล่าวันศุกร์นี่ออก ศูนย์ห้าสอง นะคะ แต่ว่าปู่ย่าไทรงามให้ห้าสองศูนย์นะคะ แตกสามตัวเลยนะคะ มื้อนี้เป็นวันพุธนะคะ วันพุธวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด นะคะ เป็นวันสุดท้ายของปีแล้วนะคะ กามาลุ้นมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะว่าปู่ย่าไทรงามจะให้แนวทางเป็นตัวใด ซึ่งในคลิปนี้เนาะค่ะเลขธูปแตกไปเลยนะคะ แตกสามตัวเลย เลขธูปแตกคักแตกแน่นะคะ แตกจนเลขบ่เหลือเลยนะคะ เอฟ ซี ต้องอย่าพลาดนะคะ เบิ่งให้จบคลิปนะคะ เพื่อจะบ่พลาดเห็นช็อตเด็ดนะคะ
ค่ะมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด นะคะนนทิยาพา เอฟ ซี มาไหว้ปู่กับย่าไทรงามนะคะ อยู่โชว์รูมรถศูนย์โตโยต้านะคะ สาขาคำใหญ่ห้วยเม็กนะคะ ที่ เอฟ ซี เพิ่นโชคดีนนทิยามาขอแนวทางกับปู่วันพุธที่ผ่านมาปู่ให้ ห้า สองศูนย์นะคะ วันพุธบ่ออกมาออกวันศุกร์ศูนย์ห้าสองนะคะ มาสามตัวเลยนะคะ นะคะนนทิยาก็เป็นสะพานบุญให้เว้าแล้วก็เว้าคนลูกพี่น้อง นะคะ เอฟ ซี ก็โชคดีโอนเงินมาประมาณเก้าท่านนนทิยาขอโทษด้วยค่ะบ่ได้อ่านเพราะว่าสมุดอยู่บ้านแล้วก็มีท่านหนึ่งเพิ่นโชคดี เพิ่นก็ให้นนทิยาซื้อพวงมาลัยเจ็ดสีเจ็ดศอกนะคะ สีเจ็ดศอกจะ อยู่ตรงนี้นะคะนนทิยาก็ซื้อมาให้แล้วนะคะก็ขอโมทนาบุญกับ เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าเพิ่นขอปู่เพิ่นบนไว้ว่าให้เพิ่นโชคดีเพิ่นจะให้พวงมาลัยเจ็ดสีเจ็ดศอกเพิ่นก็ทำตามสัญญานะคะ แต่ว่าเพิ่นมาบ่ได้เพิ่นให้นนทิยา เป็นตัวแทนซื้อมาไหว้แทนนะคะ ขอโมทนาบุญกับ เอฟ ซี มื้อนี้นนทิยาก็ตั้งใจขอลาวกับปู่กับย่านะคะ ก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ดนนทิยาตั้งใจจะมาขอลาวนะคะ ให้ เอฟ ซี นะคะนะคะให้ไปเบิ่งของไหว้แล้ว นี่เครื่องไหว้ มีสองกันนะคะมีขวดนะคะ มีคำหมากคำพู มีทุกอย่างนะคะน้ำ เหล้ากับน้ำขาวน้ำแดงนี่กับ ยาสูบเป็นซองนะของแม่เย้านะคะนะคะ ของ เอฟ ซี โอนมานะคะทั้งนนทิยาด้วยนะคะ ร่วมกันนะคะ มีผลไม้ มีขนมหวานนะคะ นะคะ ถ้าว่าจุดธูปเด้อค่ะนนทิยาตั้งใจขอปู่เบิ่งนำกันเด้อค่ะ แปดสองโตแล้วนะคะ นะคะ แปดแปดสองโตละ ขึ้นชัดมากๆนะคะถ้าก็รอรุ่นตัวที่สามไปนำกันนะคะ ตั้งใจจะมาขอเลขลาวกับปู่นะคะ เพื่อให้ เอฟ ซี ได้ค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟปู่เมตตาลูกหลานคือเก่าเด้อค่ะ มาขอเพิ่งบารมีปู่นะคะ นะคะของไหว้นะคะ เอฟ ซี ปู่ใส่ไหว้เต็มโต๊ะเลยนะคะ นะคะ ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง ขนมชั้น ขนมถ้วยนะคะ มีทุกอย่างเลยจัดให้ปู่กับย่าสวยงามเลย แม่เย้าบอกว่ามื้อนี้ขอสามโตคือเก่าเด้อปู่เด้อ นะคะ นะคะขอโมทนาบุญกับ เอฟ ซี นะคะ ที่โอนเงินมาไหว้ปู่มีส่วนร่วมในครั้งนี้นะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปวันนี้ขอให้โชคดีเลขลาวด้วยกันนะคะ รู้สึกว่าเลขธูปจะแตกไหมนุ่นดูข้างๆนี่นุ่นของนุ่นกับว่าเบาพี่น้อง
เหมือนกำลังค่ะ
เหมือนกำลังจะแตกนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ยังไม่แน่ใจต้องรอดูให้มันหมดก่อน
ที่แน่ๆตอนนี้เป็นเลขแปดเนาะ
แปดสองตัว
เป็นเลขแปด คล้ายๆธูปจะแตกอีกเนาะ แปดสองตัว รอลุ้นตัวที่สามไปด้วยกันนะคะ บางคนก็ ก็ได้ตามนะคะ ผู้ให้วันพุธนะคะ
แม่นค่ะ
ห้าสองศูนย์ไปออกวันศุกร์นะคะ คนเบิ่งเป็นหมื่นแต่ว่าโชคดีอยู่ว่าถึงสิบท่านนะคะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้ตามเสียดายมากๆนะคะแนวทางของปู่
แม่นค่ะ
ให้วันพุธไปออกวันศุกร์นะคะเลขลาวนะคะและสำหรับมื้อนี้ก็รอลุ้นไปนำกันนะคะ
แม่นค่ะ
ขอโมทนาบุญกับ เอฟ ซี เด้อค่ะที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้
แม่นค่ะ
ขอให้ เอฟซี โชคดีทั้งไทยทั้งลาวนะคะแต่ว่ามื้อนี้นนทิยาตั้งใจจะขอลาวกับ เอ่อแม่เย้านะคะแม่เย้าน่ะคือแม่บ้านอยู่โชว์รูมรถนะคะก็ขอขอบคุณ
ปู่ย่า อ๋อ ค่ะ
ท่านผู้จัดการนะคะที่ให้ความอุปการะอนุญาตให้นนทิยามาถ่ายทำนะคะสถานที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่ส่วนบุคคลนะคะอยู่โชว์รูมรถ ช่วงนี้ก็เป็นวันหยุดช่วงปีใหม่เพิ่นปิดนะคะแต่ว่าเพิ่นก็อนุญาตให้รปภเปิด เปิดให้นนทิยาเข้ามาไหว้ปู่ช่วงสามโมงนะคะนะคะ นนทิยาจะมาไหว้ทุกวันพุธนะคะแล้วก็มาขอแนวทางกับปู่พ่อได้ค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟนะคะ นะคะเฮาก็ลุ้นไปนำกันตัวที่สามนะคะ
เหมือนจะเป็นเลขหนึ่งเด้อค่ะ
อืมเหมือนจะเป็นเลขหนึ่งนะ
ใช่
ทำไมเหมือนกับปู่ขาวเลยเนาะปู่ขาวเป็น
ปู่ แม่นค่ะปู่ขาวแปดแปดเจ็ด
ปู่ขาวให้แปดแปดเจ็ดแต่ปู่ย่าไทรงามให้
ให้แปดแปดหนึ่ง
แปดแปดหนึ่งเนาะ
ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะสรุปใส่กระดาษให้ด้วยค่ะเดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้เนาะ เลขทุกรอบจะจะเอาธูปปักปักอีกด้านหนึ่งเวลาถ่ายทำบ่ค่อยเห็นตัวเลขนนทิยาก็เลยตั้งกล้องเอาธูปมาทางด้านทิศตะเวนออกนะคะ เป็นแปดแปดหนึ่งแปดแปดหนึ่ง เป็นเลขเบิ้ลซื้อง่ายเด้อค่ะ
เห็นชัดเจนนะคะว่าเป็นแปดแปดหนึ่ง
ชัดเจนมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
แปดแปดหนึ่งตัดให้
เดี๋ยวตัดให้เด้อค่ะจะค่าเด้อค่ะ
แปดแปดแล้วก็แปดหนึ่งก็จะมีแปดแปดเจ็ดตัดให้แปดเจ็ด
แตก เดี๋ยวรอแม่นนทิยาสรุปเลขให้เนาะค่ะ เดี๋ยวสักครู่เนาะค่ะ เพราะหนูก็บ่อยากพลาดเนาะค่ะ อยากตั้งกล้องไว้เพื่อจังหวะตอนธูปแตกเนาะค่ะ
แต่นนทิยาจะสรุปให้นะคะ จะมีชุดกันชุดเน้นเด้อค่ะ เพราะว่า เลขแปดกับหนึ่งเลขแปดกับเลขหนึ่ง
แม่นค่ะ
ขอให้ตัวเลขแปดแปดหนึ่งนี่เป็นตัวเลขโชคลาภเพราะว่านนทิยาตั้งใจขอลาวพัฒนาตอนเย็นๆตอนสองทุ่มครึ่งขอให้แปดแปดหนึ่งนี่เป็นตัวเลขโชคลาภขอให้ เอฟ ซี โชคดีในทางของปู่นะคะ จะได้ซื้อของมาไหว้ปู่ทุกวันพุธนะคะนะคะเอาไปด้านนู้นถึงจะถ่ายชัดนะนะคะ สรุปแนวทางของปู่ย่าไทรงามนะคะ งวดวันที่ตั้งใจขอเล่านะคะ งวดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด นะคะ งวดที่ผ่านมานี่วันพุธที่ผ่านมาปู่ให้ห้าสองศูนย์นะคะ เลขออกศูนย์ห้าสอง สำหรับวันพุธนี่ปู่ให้แปดแปดหนึ่งนนทิยาตัดให้แปดแปด แปดหนึ่ง หนึ่งแปดนะคะ ชุดกันจะเป็นแปดแปดเจ็ด ตัดให้แปดแปดกับแปดเจ็ดนะคะ
แต่ว่าเลขแปดแปดเจ็ดนี่เป็นเหมือนเลขปู่ขาวนะคะ ชุดกันเนาะ
ใช่ ชุดกันจะเหมือนปู่ขาวพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี พิจารณานะคะตัวเลขนี้อาจจะสามารถซื้อได้ทั้งไทยทั้งลาวนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้นนทิยาตั้งใจขอลาวนะคะ
ถูกต้องค่ะ
นะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันพุธเนาะน้องนุ่นเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
วันพุธวันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคมสองห้าหกแปด
ค่ะ เป็นสิ้น
นะคะ
วันสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ
สุดท้ายของปีนี้แต่เอฟ
ใช่ค่ะ
ซี สามารถซื้อได้ทั้งไทยทั้งลาว แต่นนทิยาตั้งใจขอลาวนะคะ
ค่ะ
นะคะ พิจารณาเบิ่งนะคะ เลขแปดแปดหนึ่งชุดเน้นนะคะ ชุดกันก็คือแปดแปดเจ็ดนะคะ
ค่ะ
นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยหรือเอาไปลุ้นเลขลาวตอนเย็นๆนะคะ
ค่ะ
ข้างๆแตกไหมนู่นธูปแตกข้างเนาะ
แตกข้างค่ะ
ธูปแตก
แตกข้างๆ แตกข้างๆใช่ค่ะ
ธูปแตกด้านข้างนะคะธูปอันนี้นนทิยาซื้อมาใหม่แล้วค่ะนะคะ
แม่นค่ะ
แตกด้านข้างนะคะอ้าวลงหมดเลย
โอ้
โอ้ ได้ดูช็อตเด็ดด้วยอ่า
บ่เห็นเลขเลยเลยค่ะ ธูปแตกเบิดแล้ว
ธูปแตกอีกแล้วพี่น้องขนลุกไม่มียาก ดูว่าปู่ย่านนทิยาจุดธูปได้แปดแปดหนึ่งก็ขอให้ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขโชคลาภให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของปู่ให้นนทิยาโชคดีเด้อปู่จะได้มีเงินซื้อของมาไหว้ปู่จะได้มีเงินส่งงวดรถซอยลูกซอยหลานเด้อปู่นนทิยาใจพี่น้องขนหัวลุกขนแขนลุกหมดเลยบ่เคยเจอแบบนี้นะคะเพิ่นให้เห็นแล้วเพิ่นก็ธูปแตกลงพร้อมกันครั้งเดียวเลยนะคะเป็นคล้ายๆปู่ขาวเด้อค่ะปู่ขาวแปดแปดเจ็ดปู่ย่าไทรงามแปดแปดหนึ่งมันเป็นตัวเลขคล้ายๆกัน เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่งจนจบจะรู้นะคะค่ะนนทิยาจุดธูปไว้ข้างนั้นถึงถ่ายทำเลขมันจะชัด
แม่นค่ะ
จุดไว้ข้างนี้มันจะย้อนแสงจะบ่เห็นนะคะนนทิยาก็เลยจุดข้างนั้นก็บ่รู้ว่าเป็นปาฏิหาริย์หรือเปล่านะคะธูปแตกลงเลยนะคะแล้วเพิ่นก็เห็นตัวเลขเลขธูปแตกด้านหลังก่อนนะคะแล้วก็มาด้านหน้าปู่ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของปู่นะคะให้ลูกให้หลานพึ่งบารมีปู่กับย่าเด้อค่ะ
พรนภาจะสรุปให้ฟังอีกรอบนะคะสำหรับปู่ย่าไทรงามนะคะลาวพัฒนาเย็นนี้นะคะ จุดธูปออกมาได้แปดแปดหนึ่งนะคะ ตัดออกมาได้แปดแปดกับแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ ตัดให้ส่วนจุดกันจะเป็นแปดแปดเจ็ดกับแปดแปดแปดเจ็ดนะคะพรนภาก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีกับปู่ย่าไทรงามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ